ซึ่งในวันนี้นะคะทั่วราชอาณาจักรก็ได้ร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็ย่ำระฆังในวันสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกลำดับที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งพิธีย่ำระฆังก็ถือว่าเป็นพิธีที่มีกันมาแต่โบราณกาลและเสียงย่ำระฆังนี้ก็ได้ห่างหายไปนานถึง สามสิบ ปีแล้วไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ในสมัยโบราณ การย่ำระฆังย่ำโมงเพื่อบอกเวลา สวดมนต์ทำวัดของพระสงฆ์ แต่การย่ำระฆังครั้งนี้นับเป็นเรื่องมงคล เพราะเสียงระฆังที่มีความกังวานและก้องไปไกล การย่ำระฆังจึงเป็นเหมือนการสาธุการให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ๆได้ร่วมอนุโมทนา สาธุการโดยพร้อมกันว่า ประเทศไทยมีประมุขฝ่ายสงฆ์แล้ว อันมีความสำคัญยิ่งในบวรพระพุทธศาสนา
เราอยากจะรู้ว่า จะรู้ได้ตอนไหนว่าท่านได้เป็นสังฆราชก็คือตอนที่ พระเจ้าอยู่หัวถวายน้ำมหาสัง คือสมเด็จพระสังฆราชจะแบพระหัตถ์ แบพระหัตถ์เสร็จแล้วก็จะ พระเจ้าอยู่หัวก็จะรดน้ำที่ฝ่ามือขณะที่รดน้ำนั่นนะ วัดทั่วประเทศ และก็ต่างประเทศด้วยก็จะมีพิธีเขาเรียกว่าย่ำคล้องกองระฆัง ส่วนในวังก็จะสังแตรบันเดาะจะแกว่งสังแตรบันเดาะ แล้วก็การย่ำคล้องระฆังให้ตีสามลาแล้วเสร็จแล้วในคติต่อมาเขาก็มาถือว่าเออถ้าเราอยากจะรู้ว่าเออองค์ที่เท่าไหร่เขาจะตีท้ายอีกเป่ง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 อีกยี่องค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบก็จะ ตียี่สิบครั้ง
เสียงระฆังที่ดังก้องกังวาน เป็นเสมือนดังเสียงสวรรค์ เล่ากันว่าหากพุทธศาสนิกชนต้องการพรอันใด สามารถตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกับเสียงระฆัง เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต
เราถือเอาเคล็ดลับตอนไหนก็เคล็ดลับตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงหลั่งน้ำมหาสังในฝ่ามือฝ่าพระหัตถ์ของสมเด็จพระสังฆราชนั่นนะ เราก็ตั้งจิตของเราให้นิ่ง เราจะมีเสียงระฆังระฆังนี่จะดังกึกก้องไปทั่วจากทุกท้องจักรวาล หมายความทั้งเบื้องบนสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินแล้วเราก็จะได้ อธิษฐานจิต เป็นเขาเรียกว่า อนุโมทนาแสดงความมุทิตาสการะกับสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่แล้วขอให้ชีวิตของเราเนี่ยเราตั้งสัตย์อธิษฐานให้เจริญรุ่งเรืองประสบที่ให้มีชีวิตที่รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลประสบแต่ บริวารสมบัติและก็อิทธสมบัติสิ่งที่เราประสงค์จำนงหมายทุกๆอย่าง
สำหรับหอระฆังวัดพระศรีศาสดารามได้รับการยกย่องว่าเป็นหอระฆังที่มีรูปทรงงดงาม สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งแต่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่โดยมีลักษณะคล้ายสถาปัตยกรรมไทยย่อมุมไม้สิบสองประดับด้วยเครื่องถ้วยชามแบบจีนก่อนจะมีการบูรณะซ่อมแซมใหม่เพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงครองราชย์ครบหกสิบปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นันทพร ทวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน